โอ้ โอ้กระจุย โอ้โหไม่กอดดูภาพช้าดิ โอ้โห โอ้เศษกระจายอ่ะ เจ้า เอาถ่ายแล้วเหรอ วันนี้วันดี400,000 sub แล้วสินะ ว้าว ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึง 400,000 sub ด้วยนะทุกคนนะแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูแบบรถบังคับที่โคตรพ่อโคตรแม่แรง ไปมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปกันเลยไปดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนแล้วมันจะแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่แรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันไป let's go โอ้ โอ้โอ้แรงอยู่นะได้ประมาณ150เลยนะเมื่อกี้ โอ้ โอ้กระจุย เอ้ยมันเกินไปไหมโอ้โหกระจุยเลยทุกคนโอ้ my god ดูภาพช้าดิ โอ้โห โอ้โหเศษกระจายอ่ะมันเกินไปไหมโอ้มันขนาดนี้เลยวะเนี่ยโอ้โหกระจุยแรงเกินถนนบ้านเขาดีมากเลยนะดูโอ้โห เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย เงี้ยวโอ้โอ้ เฮ้ยเหมือนปักกี้เลยนะแต่ว่าโอ้ โห โอ้ไปก็โห160นะเมื่อกี้ นี่ได้เอารถอยู่นะอันนั้นถือว่าเอารถอยู่นะ แล้วต่อมาดูพี่หลังคนนี้ นี่รถแกมากับรถแบบคันสีเขียวเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มเบิ่มไม่คือเฮียอะไร โอ้ปาด แรงอยู่นะดูว่า โอ้รถแก โอ้ เงาโอ้โหโคตรแรงอะนะ โอ้โห น่าจะวิ่ง106โอ้ยโอ้ยเอ้าเอ้า เข้าข้างทางเอ้า อะไรรู้สึกว่าจะบินเข้าข้างทางเลยว่ะ โอ้โห กลายเป็นซากอะโอ้โห ปาด โอ้โหกลายเป็นซากขนาดนั้นเลยวะเนี่ย เท็กซัส XO1 โอ้ โอ้อย่างแรงนะ นับ9อะไร โซลิ อะไรวะเนี่ย โอ้ โหอันนี้ถึงขนาดแบบขับรถยนต์แบบตามเลยนะ <laughs> ปาด190เลยเหรอ โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวขับรถยนต์ตาม จมไม่เลยเหรอโอ้ my god มันแรงเกินไปเปล่านี่มาดูอาม่ากันบ้าง อู้ โอ้ โอ้ เงา โห <laughs> ควรตามหลังเลยนะเฮ้ย โอ้โห219โอ้ เกินแต่จะให้ผมทำไหมก็ทำได้นะแต่ว่าไม่ค่อยมีที่เล่น โอ้แม่งโคตรปอโคตรแม่จวดเลยเอาดูไปดิ ดูทุกคนดูคันนี้นะ โคตรพ่อโคตรแม่จวด โอ้ ป้าดไปจะจวดไปไหนวะเนี่ยวิ่ง200กว่าโอ้โห โอ้ ไปก่อน มันจะจวดไปไหนวะคือชนขาแบบคือชนขานี่ เอาคืนไม่ได้บอกเลย <laughs> ก็คือแบบถ้าหลุดนะถ้าหลุดอะเรียบร้อยบอกเลย นี่มันรถบังคับหรือจรวดกันแน่วะ เงา อู้ ว้ามันจะแรงกว่าไหนวะเนี่ยโอ้รถพี่หลังโคตรแรง <laughs> แต่ว่าประเทศไทยก็มีอยู่นะวิ่ง200 300ก็มีอยู่205 200แบบเนี้ยเคยเห็นอยู่นะต้องจัดหน่อยละแต่ไม่มีที่เล่นนะถ้าจะให้ผมจัดเนี่ยก็จัดได้อยู่แต่ไม่ค่อยจะมีที่วิ่งเท่าไหร่นะผมถ้าจะวิ่งเนี่ยต้องมีสนาม จะให้เล่นกับที่ถนนนี่ก็ได้นะแต่ว่ามันจะต้องไม่มีรถนะประมาณตี 1ตี 2นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าแถวบ้านผมมันไม่ค่อยจะมีเสาไฟถึงมีเสาไฟมันก็ไม่มีไฟ ไม่รู้จะสร้างไว้เพื่ออะไรไม่รู้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะ ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ see you again next time นะ goodbye จุ๊บจุ๊บ เจอกัน500,000 sub